กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PP Story Hub กันนะคะ ปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าผู้คนนั้นหันมานิยมเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแปลกๆกันอย่างมาก และสัตว์เลี้ยงประเภทไหนกันคะ ที่เพื่อนๆคิดว่ามันแปลกจริงๆ ทำไมคนถึงเอามาเลี้ยงกันนะ วันนี้เราจะมารวบรวมให้ดูกันค่ะ ว่าปัจจุบันนั้นคนนิยมเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสุดแปลกอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยนะคะ มากันที่สัตว์ตัวแรกนั่นก็คือ เต่ายักษ์ซูคาต้า สัตว์แปลกที่หน้าตาน่ารัก ดูแลง่ายและไม่ยุ่งยากเลยสักนิด เป็นเต่าบกมีขนาดใหญ่อันดับ 3 ของโลก โตเต็มที่ได้ถึง 36 นิ้ว และมีอายุยืนกว่า 70 ปี ทำให้ต้องเลือกสถานที่ที่กว้างในการเลี้ยงสักนิด และต้องมีอุณหภูมิที่พอเหมาะประมาณ 30-35 องศาเซลเซียส ซึ่งหากเจ้าเต่าซูคาต้านี้ป่วยขึ้นมาแล้วล่ะก็ จะต้องพาไปพบสัตวแพทย์ที่ศึกษาในเรื่องสัตว์แปลกๆโดยเฉพาะ นั่นก็ทำให้มีค่าใช้จ่ายที่สูงไม่น้อยเลยค่ะ แต่ถึงแม้มันจะมีแหล่งกำเนิดไกลอยู่ถึงเอธิโอเปียและซูดานแล้ว แต่ก็มีฟาร์มเพาะขายที่ไทยแล้วนะคะ โดยตัวเล็กนั้นมีราคาอยู่ที่หลักพันต้นๆ ขณะที่ไซส์ใหญ่ๆก็มีราคาหลายหมื่นบาทเลยทีเดียวค่ะ 2. วูปาลูปา สัตว์เลี้ยงยอดฮิตในประเทศญี่ปุ่น หรือซาลาแมนเดอร์เม็กซิโก ซึ่งภาษาอังกฤษนั้นเรียกว่า wooper looper หรือ Axolotl เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำพบมากในแถบอเมริกากลางหรือใต้ เริ่มวางขายให้เห็นที่ไทย และนิยมเลี้ยงกันในตู้สี่เหลี่ยม โดยสัตว์ชนิดนี้จะกินอาหารประเภทแมลงเล็กๆ เลี้ยงดูไม่ยาก น่ารักจนมีคนนำไปออกแบบเป็นตุ๊กตาเลยล่ะ ปัจจุบันนั้นมันอยู่ในขั้นเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ เพราะถูกคุกคามโดยมนุษย์นั่นแหละ โดยคนไทยเรียกเจ้าตัวนี้ว่า หมาน้ำ ฟังไม่ผิดนะคะ หมาน้ำนะ ไม่ใช่ม้าน้ำ มากันที่สัตว์เลี้ยงสุดแปลกตัวต่อไปค่ะ นั่นก็คือ Fennec Fox สุนัขจิ้งจอกที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก มันมีขนาดแค่ 15 เซนติเมตร และน้ำหนักเพียง 1-1.5 กิโลกรัมเท่านั้น อายุขัยเฉลี่ยประมาณ 16 ปี เดิมนั้นอาศัยอยู่ที่ทะเลทรายซาฮารา ซึ่งมันนั้นมีนิสัยรักความสันโดษ และมักจะส่งเสียงในเวลากลางคืน ปัจจุบันหาซื้อได้แล้วนะคะ จากฟาร์มที่ได้รับการอนุญาตให้เพาะพันธุ์ และได้รับความนิยมจนมีคาเฟ่หมาจิ้งจอก และแฟนเพจคนรัก Fennec Fox อีกด้วย เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้ แต่ราคาไม่เล็กนะคะ โดยค่าตัวแรกเกิดนั้นมีราคาสูงถึง 65,000 บาทเลยทีเดียว สัตว์เลี้ยงตัวที่ 4 chinchilla หนูตัวเล็กๆที่มีลักษณะอ้วนกลมจนเหมือนกระต่าย ซึ่งพวกมันนั้นมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศเปรูและอาร์เจนตินา ลักษณะนิสัยนั้นจะชอบหลับในตอนกลางวันและตื่นตัวในเวลากลางคืน ค่อนข้างที่จะร่าเริง ชอบปีนป่ายและกระโดด ที่สำคัญพวกมันนั้นชอบอากาศเย็นๆ และหากต้องการจะอาบน้ำแล้วก็ มันจะต้องใช้ฝุ่นที่ใช้ในการอาบน้ำโดยเฉพาะเลยล่ะ 5. ตุ๊กแกเสือดาว เป็นหนึ่งในสัตว์เลื้อยคลานยอดนิยม เพราะดูแลไม่ยาก แถมสีสันยังสวยงาม อาศัยอยู่ที่ราบสูงของเอเชีย อัฟกานิสถาน และอินเดียตอนเหนือ ทนกับสภาพอากาศร้อนได้ดี แต่แตกต่างจากตุ๊กแกอื่นๆ เพราะมีเปลือกตาที่เคลื่อนย้ายได้ พวกมันนั้นจะกินหนอนและจิ้งหรีดเป็นอาหาร และยังกินแคลเซียมพิเศษที่หาได้ตามร้านอาหารทั่วไป ซึ่งเจ้าสัตว์เลี้ยงสุดแปลกตัวนี้มีราคาตั้งแต่ 1,000 บาทถึง 6,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ 6. Sugar Glider หรือจิงโจ้บิน มีกระเป๋าหน้าท้องสำหรับเลี้ยงลูกอ่อน จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับโคอาล่าและจิงโจ้ ซึ่งมาจากออสเตรเลียและอินโดนีเซีย พวกมันนั้นมีนิสัยขี้อ้อนสุดๆ ชอบมุดและไล่ตามคล้ายกับแมว อยู่ติดกับเจ้าของตลอดเวลา แถมกินอาหารได้หลายอย่างเลยนะ เรียกได้ว่าเลี้ยงง่ายมากๆ 7. เฮดฮอก หรือเม่นแคระ นิยมนำมาเลี้ยงกันทั่ว มีหนามรอบตัวอยู่ประมาณ 7,000 เส้น ใบหน้าคล้ายกับหนู และมีจมูกที่เรียวยาว กินแมลงเป็นอาหารหลัก อายุขัยเฉลี่ยนั้นอยู่ได้ 4-8 ปี โดยพวกมันนั้นชอบกินหนอนนก หรือจิ้งหรีดเป็นอาหาร ถึงแม้ว่าขนมันจะแข็ง แต่ก็สามารถอุ้มเล่นได้นะคะ 8. งูข้าวโพด หรือ corn snake งูที่ขึ้นชื่อได้ว่าเชื่องที่สุด พบมากในสหรัฐอเมริกา อาศัยอยู่ตามไร่ข้าวโพด หรือตามบ้านเรือนคน มีลวดลายคล้ายกับข้าวโพดที่บริเวณใต้ท้องของงู มันมีนิสัยขี้อาย ไม่ดุร้าย และไม่มีพิษ เกล็ดของมันนั้นแข็งและเรียบ มีสีส้มและสีเหลืองน้ำตาล เลี้ยงได้ง่ายค่ะ สามารถอยู่ได้ในตู้กระจกหรือกล่องพลาสติกที่มีฝาปิด ส่วนอาหารนั้นกินประเภทหมูแดงหรือลูกหนูหรือลูกไก่ตัวเล็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสัตว์เลี้ยงแปลกๆที่เรานำมาให้ดูวันนี้ จริงๆมีสัตว์เลี้ยงแปลกๆอีกหลายชนิดเลยค่ะ ที่ปัจจุบันคนนั้นฮิตนำมาเลี้ยงกันเยอะ วันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ